โหลสวัสดีค่ะทุกคนวีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของวีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยวีก็มีคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนอีกแล้วจ้า ซึ่งวันนี้นะคะวีจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ สิบ คำศัพท์นะคะที่ต้องรู้ก่อนที่จะไปสมัครแอร์อาจจะมีบางคนเนี่ยที่รู้คำศัพท์นี้อยู่แล้ว หรืออาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้เลย ลองดูสิคะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้จักคำไหนบ้างหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากคำแรกกันเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือคำว่า airline นะคะคำว่า airline นะคะทุกคนก็มีความหมายว่าสายการบินนั่นเองนะคะ สายการบิน airline นี่มีกี่สายการบินในประเทศทั่วโลก อันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่เอาเป็นว่ามีเยอะมากๆนะคะ ซึ่งแต่ละสายการบินเนี่ยอาจจะแบบใช้แทนตัวเองว่า airline หรือบางสายการบินอาจจะใช้แทนตัวเองว่า airways อย่างเช่น Qatar Airways หรือว่า Thai Airways อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็แปลว่าสายการบินนะคะคำต่อมาเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือคำว่า aircraft ค่ะคำว่า aircraft เนี่ยแปลว่าอะไรเดาออกหรือเปล่าตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าใบ้ให้นะคะ ก็คือคำเดียวกับคำที่เราเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ นั่นก็คือคำว่า aeroplane หรือว่า airplane นะคะ ก็แปลว่าเครื่องบินค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้คำว่า aircraft เนี่ยจะใช้ในเทอมของสายการบินเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเราใช้ aircraft ไหนในการบิน which aircraft do you fly หรือว่าจะเป็นแบบ which airplane หรือว่า which aircraft ก็คือประเทศประเภทของเครื่องบินที่เราบินไป ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เครื่อง สามแปดศูนย์ เครื่อง สามสองศูนย์ อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง aircraft ก็แปลว่าเครื่องบินนั่นเองนะคะ หลายๆคนเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาเราไปสนามบินเนี่ยเราจะมีป้ายเนี่ยบอกอยู่สองทางเลยว่าทางเนี้ยไปทางซ้ายเนี่ยคือ international flight พอไปทางขวาเนี่ยคือ domestic flight มันคืออะไรกันแน่อืมอ่า international flight นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็น international นั่นก็คือ flight ระหว่างประเทศค่ะทุกคน ส่วนคำว่า domestic flight เนี่ยก็คือ flight ภายในประเทศนะคะ ซึ่งถ้าบอกว่าเราเนี่ยบินจากกรุงเทพไปภูเก็ต เราก็จะต้องไปทางไหนคะ international หรือ domestic ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก domestic ใช่ไหม <laughs> หลายๆคนบอกพี่วีง่ายจะตายใช่ไหมอาสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะเอาไว้ไปเป็นความรู้ติดตัวเวลาเดินทางค่ะทุกคน หรือหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่าโอ้โหจะบินออกนอกประเทศนะคะ เราก็จะต้องเดินไปทางที่มีป้ายบอกว่า international flight นะคะ ซึ่งตรงนี้เองก็คือ flight ระหว่างประเทศและ flight ภายในประเทศค่ะทุกคนคำต่อมาเลยนะคะพอเรารู้แล้วว่าเราจะไปต่างประเทศหรือว่าเราจะเดินทางภายในประเทศนะคะ เราก็จะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า Boarding pass นะคะ boarding pass คืออะไรนี่ก็คือตั๋วโดยสารที่เวลาเราไปเช็คอินนะคะ แล้วเขาก็จะให้บัตรโดยสารเรามานะคะ ซึ่งบอกเราว่า
เราต้องนั่งที่ไหน flight นี้ flight อะไร ต้องไปบอร์ดที่ประตูอะไร flight board กี่โมงอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็คือ boarding pass หรือว่าตั๋วเครื่องบินนั่นเองนะคะ
หลายครั้งนะคะเราจะได้ยินแอร์เนี่ยชอบถามตลอดเลยว่า may I have your boarding pass please เพื่ออะไรใช่ไหม คือตรงนี้ค่ะเวลาที่เขาถามหรือเขาขอดูเนี่ยเขาจะดูว่าเราอะค่ะได้บินกับ flight นี้จริงๆไหมหรือว่าเราอะค่ะมาถูก flight หรือเปล่า เพราะมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะทุกคน อย่างแบบคนที่แบบเออเรามีตั๋วอยู่แล้วแต่เราไม่รู้เลยว่าเนี่ยเครื่องบินเนี้ยมันจะไป destination ที่เราต้องการหรือเปล่า สรุปไปผิดเครื่องนะคะ ไปผิด destination ก็ลงผิดจุดหมายปลายทางไปนะคะ เนี่ยก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมทำไมกว่าที่เราเนี่ยจะได้บินเนี่ยเขาต้องถามหา boarding pass หลายรอบซะเหลือเกินเพื่อ make sure นะคะว่าเราเนี่ยไปถูก destination และจะได้ไม่เสียเวลาค่ะทุกคน ต่อมาเลยนะคะพอเรามี boarding pass แล้วเนี่ยใน boarding pass นะคะทุกคนเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยจะต้องไปขึ้นเครื่องที่ gate ไหนนะคะวีเลยอยากจะขอเสนอคำว่า gate นะคะ หรือว่าประตูทางออกขึ้นเครื่องนั่นเองค่ะทุกคน บ่อยครั้งเวลาเราดูใน boarding pass เนี่ยเขาจะเขียนว่า
Boarding at gate จุดจุดจุดใช่ไหม
คือตรงนี้ค่ะมันก็บอกเราแหละว่าเราจะต้องไปบอร์ดที่ gate ไหน เพราะว่าเครื่องเนี่ยเวลาจอดอะค่ะมันจะจอดที่ต่าง gate กันใช่ไหมเพื่อการที่เราบินไปถูก destination เนี่ยก็เลยจะมีบอกไว้ให้รู้นะคะว่าเราต้องไปขึ้นเครื่องที่ gate ไหนเวลาไหนอะไรแบบนี้ gate ก็คือคำว่าประตูทางออกขึ้นเครื่องนั่นเองนะคะมาถึงคำต่อมาเลยเป็นคำที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า runway นะคะคำว่า runway อ่าคิดถึงอะไรเอ่ย runway ตอกติ๊ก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 ตอก runway ประกวดนางงามใช่หรือเปล่า runway ที่เขาเอาไว้เดินแบบใช่หรือเปล่า เพลงคำตอบคือไม่ใช่นะคะ runway ในเทอมของสายการบินเนี่ยก็คือทางขึ้นลงของเครื่องบินนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เราขึ้นเครื่องเราจะสังเกตไหมว่าก่อนที่เครื่องอะค่ะจะขึ้นมันจะมีถนนสายหนึ่งที่แบบยาวๆยาวๆไปเลยแล้วเครื่องอะค่ะก็จะวิ่งบนถนนสายนั้นก่อนที่จะบินขึ้นฟ้านะคะ ตรงนั้นก็คือ runway ที่ใช้ในเทอมของสายการบินนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ runway ที่เราไปเดินสับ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 นางแบบแต่อย่างใดนะคะเนี่ยกระแส Miss Universe เพิ่งจบไปนะคะ อันนั้นคือ runway นางแบบนะคะ ส่วนอันนี้คือ runway เครื่องบินค่ะทุกคน คำต่อไปเลย พอเรารู้จักกับคำว่า runway แล้วนะคะ เราก็จะต้องมารู้จักกับคำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่ง นั่นก็คือคำว่า itinerary นะคะ itinerary พูดให้กระแดะเข้าไว้ค่ะทุกคน หรือ ตารางการเดินทางนะคะ itinerary นี้ก็คือเอาง่ายๆเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะต้องมีตารางการเดินทางใช่ไหมอย่างเช่น วันที่ หนึ่ง เราจะไปไหน วันที่ สอง วันที่ สาม วันที่ สี่ เราจะไปไหนบ้างต้องเป็นคนมี itinerary นะคะ หรือใครที่ชอบท่องเที่ยวเหมือนวีนะคะวีเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแผนการเดินทางเท่าไหร่นะคะ ชอบไปกับใจที่ต้องการนะคะ วีก็เลยไม่มี itinerary นะคะ แต่วีจะมีแค่ใจและก็ชอบเดินทาง ใครที่ชอบเดินทางแบบนี้บ้าง คอมเมนต์บอกวีข้างล่างหน่อยนะคะ ไม่มีแผนอะไรเลยค่ะ อยากไปไหนก็ไปนะคะ ต่อมานะคะวีเนี่ยได้รับคำถามจากน้องๆหลายคนเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าตรงนี้คำว่าพาสปอร์ตกับวีซ่าคือคำเดียวกันหรือเปล่า วันนี้วีจะมาอธิบายแบบฉบับย่อๆให้เข้าใจง่ายๆกันนะคะคำว่าพาสปอร์ตก็คือหนังสือเดินทางที่เราเนี่ยจะต้องมีเวลาเราจะเดินทางออกนอกประเทศนะคะ ส่วนคำว่าวีซ่าเนี่ยคือตราประทับของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ หรือว่าเป็นเอกสารที่อนุญาตให้เราเนี่ยเข้าประเทศนะคะอะไรหลายๆคนบอกว่าเราเรามีพาสปอร์ตอย่างเดียวเนี่ยเราไม่สามารถไปได้หรอ คือพาสปอร์ตไทยอะค่ะอนุญาตให้ไปประเทศที่ฟรีวีซ่านะคะ ถ้าวีจำไม่ผิดนะ ประมาณ สามสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งประเทศเหล่านี้อย่างเช่น ประเทศลาว ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศเอ่ออินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องขอวีซ่าเข้าไป คือเรามีแค่พาสปอร์ตเราเราสามารถเข้าไปได้แล้ว แต่ระยะเวลาการอยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ส่วนถ้าเราอยากจะไปประเทศที่แบบประเทศที่เราไม่ได้ฟรีวีซ่าอย่างเช่นออสเตรเลีย อเมริกา หรือยุโรปนะคะ เราก็จะต้องทำการขอตัววีซ่ามานะคะทุกคน ซึ่งวีซ่าเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็เหมือนกับเป็นตัวอนุญาตให้เราเข้าไปในแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งในการขอวีซ่าเนี่ยเราก็ต้องไปขอวีซ่ากับแต่ละสถานทูตค่ะทุกคน อยากจะไปอเมริกาเราก็ไปขอที่สถานทูตอเมริกานะคะ หรือว่าอยากจะไปยุโรปเราก็ต้องไปขอเอ่อที่สถานทูตของแต่ละประเทศนั้นๆนะ การขอเนี่ยมันก็จะมี requirements ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ซึ่งตรงนี้เองก็บอกได้ว่าคำว่า passport กับวีซ่าคือแตกต่างกันนะคะ แล้วก็สำคัญทั้งสองอย่างเลยจ้าทุกคน ถ้าเราอะค่ะอยากจะหนีออกนอกประเทศนะ เราก็จะต้องมีพาสปอร์ตให้พร้อมนะคะทุกคน และก็มีวีซ่าของประเทศที่เราแบบว่าอยากจะไปนะคะ เราจะได้หนีออกนอกประเทศกันนะคะ คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือคำว่า customs customs นะคะ ก็แปลว่าศุลกากรนะคะ ในหมวดการบิน คือศุลกากรนี่เขามีหน้าที่อะไรล่ะ เขาก็มีหน้าที่คอยสแกนสิ่งของที่ต้องสำแดง หรือว่าสิ่งของที่อนุญาตให้เอาเข้าบ้านเมืองแต่ละประเทศหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นเลย ใครเนี่ยบอกว่าบินไปยุโรปชอบไปช็อปแบรนด์เนม แล้วเวลากลับมาไทยแต่ละทีเนี่ย เราก็จะต้องมา declare หรือว่าชี้แจงเปิดเผยกับศุลกากรนะคะ ว่าเราไปซื้อสิ่งของชิ้นนี้มาอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะประเมินค่ามาว่าเราต้องจ่ายภาษีค่านำเข้าเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เองแต่ละประเทศก็มีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นประเทศกาตาร์เนี่ยที่วีเคยทำงานอยู่นะคะ เขาก็มี custom คอยตรวจจับสิ่งของที่ผิดกฎหมายหรือห้ามนำเข้าประเทศ อย่างเช่น เนื้อหมูค่ะทุกคน <laughs> คือประเทศกาตาร์เนี่ยเราไม่สามารถเอาหมูเข้าได้อย่างที่บอกเนาะ เพราะเขาเป็นประเทศมุสลิมนะคะ ตรงนี้เราก็ต้อง respect แต่ละประเทศเพราะเขามีกฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศแตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ก็คือที่มาของคำว่า custom หรือว่าศุลกากรค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงคำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า baggage claim หรือว่าสายพานลำเลียงกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะคะ พอเราขึ้นเครื่องลงเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปเอากระเป๋าที่เราโหลดลงใต้ท้องเครื่องใช่ไหมคะ เราก็จะต้องดูป้ายในสนามบินว่าเอ๊ะ baggage claim ไปทางไหนนะคะ ตรงนี้เองก็คือสายพานที่เราไปรับกระเป๋าเดินทางค่ะ เวลาเราไปเที่ยวห้ามลืมกระเป๋าเดินทางนะทุกคน ถ้าลืมเดี๋ยวจะเป็นเรื่องมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นลงเครื่องมาแล้วนะคะ อย่างแรกนะที่ต้องจ้องมองเลยก็คือ baggage claim ไปทางไหนนะคะ เพื่อเราไปรับสัมภาระสิ่งของของเราและจะเที่ยวอย่างมีความสุขต่อไปนะคะ ทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนก็เป็น สิบ คำศัพท์ง่ายๆ ที่วีเอามาฝากทุกคนในวันนี้ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆ คนไม่มากก็น้อยนะคะ ใครอยากรู้คำศัพท์แบบเรียวแบบเปรี้ยวซี้ดขนาดไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ below มานะ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมตั้มซับกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ อี พี สอง นะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย